สวัสดีครับคุณผู้ชมโตเกียวเกมโชว์ 2021 ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเนี่ย คุณผู้ชมมีเกมไหนที่รู้สึกว่าอยากเล่นมากแบบอดใจไม่ไหวมากไหมครับ ถ้าคำตอบคือ yes เนี่ย อย่าลืมแชร์ให้ผมรู้บ้าง เผื่อบางทีผมอาจจะพลาดไป ตัวผมเองโฟกัสไปที่ Square Enix เป็นหลักนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยทำคลิปเรื่องข่าวหลุดไปก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Final Fantasy Tactics Remaster นะครับ หรือว่าจะเป็น Final Fantasy 9 Remake ข่าวความคืบหน้าของ Final Fantasy ในภาค 16 สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรให้เห็นนะครับ แล้วก็ลืมไปมีข่าวนอกรอบนิดหน่อยจากคุณโยชิดะก็คือใน Final Fantasy 16 เนี่ย จะมีการใช้ระบบ Skill Tree เพื่อสร้างการเติบโตของตัวละครให้เป็นเอกลักษณ์ ในส่วนนี้ข่าวยังน้อยเกินไปนะครับ ผมก็เลยยังไม่มีอะไรจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง นั่งนึกไปนึกมาจะเอา Chocobo GP มาเล่ามันก็ไม่ใช่แนวนะครับ เพราะว่าเกมที่ผมเล่นห่วยที่สุดก็คือเกมแข่งรถนี่แหละครับ จะพูดถึง ActRaiser Renaissance ผมก็ลองเล่นแล้วไม่สนุกนะครับ การบังคับมันรู้สึกขัดๆยังไงไม่รู้ แล้วก็เพื่อไม่ให้การ intro มันยาวไปกว่านี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คลิปนี้เนี่ยผมจะเจาะในเรื่องของเกม Triangle Strategy จาก demo ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ บอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเองนะครับ อาศัยแกะเอาจาก demo ที่คนอื่นเขาเล่นเอาไว้นี่แหละ นอกจากนั้นที่ต้องออกตัวก็คือตรงไหนอ่านผิดผมต้องขออภัยล่วงหน้าเอาไว้ก่อน เพราะว่าไอ้คำบางคำหรือว่าชื่อบางชื่อเนี่ย บางทีผมก็เอามาจากภาษาญี่ปุ่น บางชื่อผมก็ใช้จากภาษาอังกฤษนี่แหละ ดังนั้นมันอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยถูกเซตขึ้นบนอาณาจักรที่มีชื่อว่าโนเซเลียนะครับ ประกอบไปด้วยประเทศใหญ่ 3 ประเทศด้วยกันนั่นก็คืออาณาจักรกรีนบรูคนะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำใหญ่ มีชื่อเสียงทางด้านการค้า ถัดมาคือราชรัฐเอสฟรอสต์ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Grand Duchy หมายความว่าประเทศนั้นๆเนี่ยปกครองโดยเหล่าดายุกนั่นเอง ประเทศนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงทางเหนือนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เอสฟรอสมีแร่เหล็กเยอะกว่าที่อื่น อาวุธยุทโธปกรณ์ก็เลยมีมากกว่าเพื่อนบ้านเขา แล้วก็สุดท้ายคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไฮแซน ประเทศนี้ตั้งอยู่ในเขตทะเลทราย จุดเด่นของพวกเขาก็คือทะเลสาบขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่มากกว่า 50% ของตัวประเทศ ทรัพยากรสำคัญก็คือเกลือนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเกลือนี่มันสำคัญต่อผู้คนในอาณาจักรยังไงเหมือนกัน เขาว่าเกลือผมก็เกลือด้วย ทั้ง 3 ประเทศต่างก็มีทรัพยากรสำคัญเป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นแล้วการกระทบกระทั่งกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นบ่อยเข้าเนี่ย จากเรื่องเล็กมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ สุดท้ายก็เกิดเป็นสงครามที่กินเวลานานหลายปี มีผู้คนล้มตายมากมายด้วย สงครามครั้งนั้นถูกขนานนามว่า Salt Iron War นะครับหรือว่าสงครามเกลือเหล็ก ตรงนี้ในเกมไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเอาไว้เลย แน่นอนว่าเมื่อเกิดสงครามขึ้นแล้วเนี่ยความลำบากความแร้นแค้นมันก็ย่อมตามมานะครับ ทั้ง 3 ประเทศเขาก็เลยตกลงยอมทำสัญญาสงบศึกกัน อาณาจักรโนเซเลียก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง วันเวลาผ่านมา 30 ปี สงครามครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง และนั่นก็คือเกมที่คุณผู้ชมจะได้เล่นนั่นเอง demo เริ่มต้นขึ้นใน chapter ที่ 6 นะครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ประเทศกรีนบรูคเมื่ออยู่อาร์คดยุคกุสตาดอฟเนี่ยได้บุกเข้ามายังปราสาทไวท์โฮมเพื่อจะยึดประเทศแห่งนี้ ก่อนจะไปกันต่อเนี่ยผมขอแนะนำตัวละครให้คุณผู้ชมรู้จักกันก่อนแล้วกัน คนแรกก็คือราชาเร็กนานะครับ กษัตริย์ของกรีนบรูคอีกคนคืออาร์คดยุคกุสตาดอฟว่าที่กษัตริย์คนต่อไปของประเทศแอสฟรอสในฉากนี้เราจะรู้ว่าพ่อของกุสตาดอฟเนี่ยได้ตายลงในสงคราม Salt Iron เมื่อ 30 ปีก่อน แต่ว่าการมาครั้งนี้ของเขาจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อการแก้แค้นแทนพ่อนะครับ แต่ว่าจากที่อ้างเนี่ยกุสตาดอฟบอกว่าเขาเข้ามาเพื่อประณามการทรยศประเทศของราชาเล็กนาแล้วบทของพระเอกก็มาถึงนะครับ เมื่อกลุ่มของเซเรนัวเนี่ยเข้ามาพบกับเหตุการณ์บุกวังครั้งนี้เข้า ตรงนี้ก็ขอแนะนำตัวละครเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงก็แล้วกัน คนแรกก็คือพระเอกของเกมนะครับเซเรนัววูฟฟอร์ดหนึ่งใน 3 ตระกูลขุนนางใหญ่ที่คอยรับใช้ราชวงศ์กรีนบรูคตระกูลทั้ง 3 มีดังนี้นะครับ 1 คือวูฟฟอร์ดที่นำโดยไซมอนพ่อของเซเรนัว 2 คือตระกูลฟ็อกซ์นะครับ แล้วก็ 3 คือตระกูลเทริยอ คนถัดมาที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องก็คือเจ้าชายโรแลนด์ลูกคนที่ 3 ของราชาเล็กนาแห่งกรีนบรูคโรแลนด์เป็นเพื่อนที่สนิทกับเซเรนัวมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ เฟรเดริก้าเป็นคู่หมั้นของเซเรนัว และเธอเองก็เป็นน้องสาวของกุสตาดอฟด้วย ชื่อเต็มของเธอก็คือเฟรเดริก้าเอสฟรอสนั่นเอง คนสุดท้ายที่ขอแนะนำตอนนี้ก็คือเบเนดิกนะครับ เขาเปรียบเหมือนกุนซือที่คอยช่วยเหลือเซเลนาแล้วก็เบเนดิกเนี่ยเคยเข้าร่วมสงครามเซาท์ไอออนมาก่อนด้วย กุสตาดอฟอ้างว่าตัวของราชาเล็กนาเนี่ยทุจริตในการนำเงินของหลวงมาใช้ส่วนตัวนะครับ จากกิจการในเหมืองแกรโนซาเลนไมล์แล้วก็ได้ฆ่าลูกพี่ลูกน้องของเขาที่มีชื่อดรากันเพื่อปิดปากด้วย แต่ว่าอยู่ๆเซเรโนก็ตะโกนออกมาเหมือนจะรู้ว่าไม่ใช่ราชาเล็กนาที่ฆ่าดรากันนะครับ แต่ว่าเป็นใครอีกคนนึง ก่อนที่เบเนดิกจะเข้ามาห้ามเอาไว้ไม่ให้พูดออกไป สิ่งที่กุสตาดอฟต้องการก็คือการฆ่าคนในราชวงศ์กรีนบรูคทิ้งให้หมด รวมไปถึงตัวของโรแลนด์ด้วย ทุกคนปฏิเสธที่จะมอบตัวของเจ้าชายโรแลนด์ให้ กุสตาดอฟก็เลยสั่งให้ขุนพลคู่ใจอย่างอัฟโลล่าเนี่ยลงมือฆ่าทุกคนทิ้ง เจ้าชายคนโตฟรานี่เข้ามาขวางไว้ก็เลยโดนลูกหลงตายไปอีกคนนึง มาถึงตรงนี้เราคงจะต้องแนะนำตัวละครเพิ่มอีก 2 คนแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของอาฟโลล่า ขุนพลหญิงที่โคตรจะเก่งนะครับ และเธอก็เชื่อฟังคำสั่งของกุสตาดอฟทุกอย่าง คนที่ 2 คือเจ้าชายฟรานี่นะครับ ลูกชายคนโตของราชาเล็กหน้าว่าที่กษัตริย์คนต่อไป หรือก็คือพี่ชายของโรแลนด์นั่นเอง เมื่อเห็นท่าจะไม่ดีแล้วเนี่ยราชาเล็กหน้าก็เลยสั่งให้องครักษ์ที่มีชื่อว่าแม็กซ์เวลล์ปกป้องชีวิตของโรแลนด์เอาไว้ ทางเดียวที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ซะก่อน โดยที่ตัวของแม็กซ์เวลล์เนี่ยจะเตรียมเรือเอาไว้ให้เพื่อใช้หลบหนีทางน้ำ เนื่องจากว่าตอนนี้รอบปราสาทถูกล้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เซเรโนสงสัยก็คือเรื่องที่เบเนดิกเนี่ยห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้พูดเรื่องที่ดรากันถูกฆ่า เบเนดิกให้เหตุผลว่ากุสตาฟใช้เรื่องนี้ในการลุกรานประเทศนะครับ และถ้าเขารู้ว่าเซเรโนกับตัวของเบเนดิกเนี่ยเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทั้งสองคนก็อาจจะยิ่งอันตรายมากกว่านี้ก็ได้ ระหว่างที่รอแม็กซ์เวลล์เตรียมเรือเนี่ยพวกของเซเรโนก็โดนทหารของเอสฟรอสล้อมเอาไว้บนสะพาน ทั้งหมดเลยต้องถ่วงเวลาจนกว่าแม็กซ์เวลล์จะมาถึงนะครับ แม็กซ์เวลล์นำเรือมาช่วยทุกคนได้ทันพอดี แล้วก็ขอร้องให้รีบพาเจ้าชายโรแลนด์หนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ส่วนตัวเขาเองจะคอยป้องกันไม่ให้อาฟโลล่าตามเจ้าชายไป การต่อสู้ระหว่างยอดฝีมือ2คนผลที่ออกมาก็คือแม็กซ์เวลล์ถูกอาฟโลล่าโจมตีจนตกน้ำนะครับ เหลือทิ้งไว้เพียงแค่หน้ากากแล้วก็ผ้าคลุม ส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่น่าจะตายนะครับ เดี๋ยวก็คงจะโผล่มาในตอนหลังแน่นอน กลุ่มของเซเรโนหนีไปตั้งหลักที่ปราสาทวูฟฟอร์ดนะครับ แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าอยู่ๆพ่อของตัวเองก็ต้องนอนหลับเป็นเจ้าชายนิทราอย่างไม่มีสาเหตุ ทางฝั่งของกุสตาดอฟนะครับที่เข้ายึดปราสาทไวท์โฮมของกรีนบรูคได้แล้วเนี่ยก็จับตัวราชาเล็กหน้าออกมาแถลงการต่อหน้าประชาชนในความผิดข้อหาคดโกงนะครับหาผลกำไรเข้าสู่ตัวเอง ย้อนกลับไปในเรื่องของเหมืองแกรนโนซาเลนไมน์นะครับเหมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยความร่วมมือกันของทั้ง3ประเทศ และมันคือยุคใหม่หลังสงครามที่ทั้ง3ประเทศเนี่ยจะได้ทำงานร่วมกัน กุสตาดอฟอ้างต่ออีกว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาดรากันไปรู้ความลับเข้าก็เลยโดนฆ่าปิดปาก ราชาเล็กหน้าปฏิเสธนะครับแล้วก็ขอร้องให้ไว้ชีวิตลูกๆของเขาที่เหลือแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ราชาเล็กหน้าถูกตัดคอต่อหน้าประชาชนของตัวเอง ข้อเรียกร้องต่อมาของกุสตาดอฟก็คือให้ทางปราสาทวูฟฟอร์ดเนี่ยยอมมอบตัวโรแลนด์กลับไปแต่เมื่อทุกคนประชุมกันแล้วมีความเห็นตรงกันคือยังไงก็ต้องปกป้องเจ้าชายเอาไว้ให้ได้ เมื่อถูกปฏิเสธแล้วกุสตาดอฟก็เลยสั่งให้อัฟโลล่าบุกเข้ามาที่ปราสาทวูฟฟอร์ดเพื่อฆ่าทุกคนทิ้ง การต่อสู้ที่เลี่ยงไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก่อนที่การต่อสู้จะมาถึงนะครับเราจะรู้เรื่องของการขนเหล็กออกจากเหมืองและเรื่องเงินที่ถูกยักยอกไปทั้งหมด นอกจากจะเป็นฝีมือของพาเทรียสที่เป็นที่ปรึกษาของราชาแล้วเนี่ยเบื้องหลังยังมีเจ้าชายฟรานี่คอยสนับสนุนอีกด้วย เมื่อกองกำลังของอัฟโลล่ามาถึงเมืองวูฟฟอร์ดเนี่ยเซเรโนกับเพื่อนๆก็เข้าต่อสู้เพื่อปกป้องเจ้าชายโรแลนด์นะครับ แล้วก็เนื่องจากตัวของอัฟโลล่าเนี่ยโคตรจะเก่งยังไงซะทัพของพระเอกก็สู้ไม่ได้แน่นอน เบเนดิกก็เลยวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว โดยยอมที่จะเผาหมู่บ้านบางส่วนเพื่อให้ทัพของเอสฟรอสเนี่ยเดินมายังจุดที่พวกเขาเตรียมเอาไว้ และแน่นอนว่าชัยชนะเป็นของพวกเขานะครับ เมื่อพ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยอาฟโลล่าก็เลยต้องยอมถอยทัพกลับไปยังกรีนบรูค ก่อนที่จะจบ demo นี้ไปเนื้อเรื่องจะตัดไปที่ไฮแซนนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แน่นอนว่าเราจะต้องตามกันต่อในเกมที่จะวางขายในปีหน้านั่นเอง โอเค เรื่องราวทั้งหมดที่ผมเก็บได้จาก demo ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะมีตกหล่นตรงไหนไปบ้างเอาไว้จะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ใจจริงผมอยากจะพูดถึงแค่เนื้อเรื่องนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงระบบการเล่น เพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าใจมากนัก มีอย่างเดียวที่ขัดใจผมมากที่สุดก็คือเรื่องของระบบการตอบคำถามนี่แหละ คือมันถามเยอะมากนะครับ เข้าใจแหละว่ามันจะทำให้ในเรื่องมีความหลากหลายมากขึ้น แต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันเยอะไปนะครับ เงื่อนไขมันเยอะจนต้องไปโฟกัสกับมันเกินความจำเป็น นี่คนที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะคล่องเนี่ยอาจจะตายเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอบยังไงมันถึงจะตรงใจพี่อะ เกิดใจอยากจะช่วยเจ้าชายนะครับ แต่ว่าดันตอบข้อที่ส่งเจ้าชายให้ศัตรูเงี้ย เรื่องราวมันจะไปคนละทางเลยไหมอะ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าผมเป็นคนรุ่นเก่าเลยครับ <laughs> ไม่ชอบคิดเยอะ ยกตัวอย่างแบบหน้าด้านๆให้เห็นเลยก็คือเรื่องของ Final Fantasy Tactics ไม่ต้องตอบอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าเกมมันก็ยังสนุกมาก ผมสามารถโฟกัสไปที่ระบบการเล่นได้ การเก็บเลเวลอย่างเงี้ย การวางแผน เพราะว่ายังไงในเรื่องมันก็เป็นเส้นตรงอยู่แล้วอะ โอเค เกมยุคใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ดีกว่าก็ได้นะครับ ผมก็แค่บ่นไปงั้นเอง ทั้งที่จริงไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ ถ้าได้ลองเล่นเองอาจจะ สนุกกว่าที่คิดก็ได้ เอาเป็นว่าผมบ่นพอแล้วนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับ